ไทยพบผู้ป่วยฝีดาษลิงรายที่ สิบเอ็ด นายแพทย์ธเรศ กรัศนัยรวิวงศ์รักษาราชการแทนอธิบดีกรมควบคุมโรค เปิดเผยว่าได้รับรายงานพบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงรายใหม่เป็นชายชาวไทยอายุ สี่สิบ ปี ไปประกอบอาชีพให้บริการนวดที่ประเทศกาตาร์ โดยเริ่มป่วยเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยอาการไข้และมีผื่นขึ้นตามร่างกาย ก่อนเดินทางกลับประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้เข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาล แพทย์วินิจฉัยเบื้องต้นเข้าข่ายผู้ป่วยฝีดาษลิง จึงประสานส่งตัวมารักษาที่สถาบันบำราศนราดูร ผลทางห้องปฏิบัติการยืนยันพบเชื้อไวรัสฝีดาษลิง ทั้งนี้ประชาชนสามารถป้องกันตนเองจากโรคฝีดาษลิงได้ โดยหลีกเลี่ยงการสัมผัสแนบชิดกับผู้ที่มีอาการไข้มีผื่นตุ่มน้ำตุ่มหนองตามร่างกาย งดการมีเพศสัมพันธ์หรือสัมผัสใกล้ชิดกับคนแปลกหน้า สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ และเลี่ยงการไปสถานที่แออัด